ครับ สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับ มื้อนี้วิถีชีวิตพอเพียงกับพาพี่พาน้องเฮามาเลาะเฮือนเลาะซาน เลาะข้างบ้านข้างซอง เลาะสวนน้อยๆ อยู่ข้างๆ บ้านข้างเฮือนนี่แหละครับพี่น้องครับ มาเลาะเบิ่งของที่ปลูกไว้เนาะพี่น้อง ของอยู่ของกิน คลังอาหารข้างเฮือนข้างซานนี่แหละครับ หลายอย่างที่ปลูกไว้ อันนี้ป่าบักนาวเนาะพี่น้องนี่ ป่าบักนาวที่วิถีชีวิตพอเพียงปลูกไว้ข้างเฮือนข้างซานนี่แหละครับ ได้อยู่ได้กิน ได้แจกพี่แจกน้อง เอาขายได้เงินอีกต่างหากครับ โซนมาทั้งพี้ครับพี่น้อง อันนี้ก็หน่อไม้ปลูกไว้ โอ้ กำลังออกหน่อหลายอยู่ครับ พาพี่พาน้องเขาเลาะเบิ่ง หน่อก็ซอดเติบหนึ่งอยู่ครับพี่น้อง หลายเติบครับ บ่อึดอยู่อึดกินแล้วพี่น้อง ให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งครับ หน่อไม้กำลังทยอยออกเติบหนึ่งอยู่ครับ หลายคักเนาะพี่น้องเนี่ย เฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้ตะขายครับ แจกพี่แจกน้องเขาหมู่นั่นล่ะครับ บ่อึดอยู่อึดกินขอแต่เฮาปลูกเนาะพี่น้องเนี่ย กำลังออกหน่อเติบหนึ่งอยู่ครับ บรรยากาศอยู่ป่าไผ่ข้างเฮือนข้างซานนี่แหละครับ เคยเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งนี่ล่ะ พามาย่างเลาะเบิ่งหน่อไม้เนาะ มาพร้อมน้องหมาโคลาครับ ไปไสไปนำแล้วครับน้องหมาโคลาเนี่ย อันนี้ไผ่ตงเลี้ยงเนาะพี่น้องเนี่ย หน่อก็ออกหลายอยู่หรอก เอาไปหลายรอบหลายเทื่อแล้วครับ เอาให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่ง เป็นไผ่ที่วิถีชีวิตพอเพียงปลูกไว้ข้างเฮือนข้างซานนี่แหละครับ น้องหมาดุกดิกก็มาย่างนำ พาพี่พาน้องเข้ามาชมบรรยากาศสวนไผ่ โอ้ อันนี้ก็ได้การอยู่ครับพี่น้อง กำลังออกหน่อหลายคักครับ อย่างซี่แหละครับ ปลูกไว้ก็บ่อึดอยู่อึดกินแล้วครับพี่น้อง สองพอนอเนี่ยก็มานำเหมือนเดิมครับ คู่หูคู่ซี้ น้องหมาดุกดิก ทักทายอยู่ตลอดเวลา น้องหมาดุกดิก อยากชวนกันออกไปฮั้วไปสวนไปท่งแล้วครับ น้องหมาดุกดิก มื้อนี้พาพี่พาน้องเข้ามาเบิ่งข้างเฮือนข้างซานนี่แหละครับ หน่อไม้กำลังซอด หน่อไม้ก็กำลังซอดหลายอยู่ครับ เติบหนึ่งอยู่ครับพี่น้อง น้องหมาดุกดิกย่างเลาะนำครับ อันนี้ก็กิมซุงครับพี่น้อง กำลังสอดมาก็ โอ้ กินบ่หมดแล้วครับ หลายคักอยู่ครับ ข้างๆ หมู่นี่ออก โอ้ ได้การอยู่ครับพี่น้อง หน่อไม้กำลังสอด ก็ทยอยออกเรื่อยๆ แล้วล่ะครับพี่น้อง เป็นหน่อไม้ที่วิถีชีวิตพอเพียงปลูกไว้ข้างฮั้วข้างสวนข้างเฮือนข้างซานเฮาเลยล่ะครับ เป็นป่าไผ่ ปลูกไว้อยู่ไว้กินครับ บ่อึดบ่อยากแล้วพี่น้อง เกิดมาก็หน่อก็เต็มอยู่แล้วครับ ทยอยออกครับพี่น้อง กำลังสิพ่นออกมาก็เยอะ ทางคุณก็สอดลงมาแล้วครับ จั่งซี้แหละครับ ปลูกไว้แล้วบ่อึดอยู่อึดกินได้อพี่น้อง วิถีชีวิตพอเพียงก็เฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งหลายรอบแล้วล่ะ ต้นไผ่ ป่าไผ่ ฤดูนี้มันฤดูฝนเนาะพี่น้อง คันฤดูฝนก็บ่อึดแล้วครับ เขาก็ทยอยออกมาจั่งซี้แหละครับพี่น้อง ให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งครับ ทางพุ้นก็กอไผ่ ปลูกไว้เติบหนึ่งอยู่ครับ นี่ก็ต้นไผ่ละพี่น้องเอ้ย เกิดหน่อมาเฮาก็บ่อึดอยู่อึดกินครับ ให้พี่ให้น้องเอาไปขาย อันนี้ก็เฮาก็เปลี่ยน กำลังสิเปลี่ยนน้ำให้ปลาดุกครับพี่น้อง ตัวใหญ่เติบแล้วล่ะครับ บิ๊กอุย น้ำมันก็หมดเนาะ เนี่ย เลี้ยงไว้ก็ตัวใหญ่เติบแล้วครับพี่น้องเอ้ย ถือว่าเลี้ยงง่ายครับ ปลาดุกบิ๊กอุย วิถีชีวิตพอเพียงก็เลี้ยงอยู่ในบ่อซีเมนต์จั่งซี้แหละครับ เลี้ยงง่ายครับ ตัวใหญ่เติบแล้วพี่น้อง ปิ้งได้แล้วครับเนี่ย ได้เดือนกับอีก 1 อาทิตย์ครับ ปล่อยไว้ กำลังเปลี่ยนน้ำให้เขาครับ เป็นปลาดุกบิ๊กอุย ใหญ่เติบพี่น้องเลย จักเดือน 2 เดือนพอดีเนาะพี่น้อง ป่นได้เลยครับ ปิ้งได้เลยครับพี่น้องเลยนะ เอามาฝากพี่ฝากน้องครับ ฝากช่องวิถีชีวิตพอเพียง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งนำนะครับพี่น้อง จะได้บ่พลาดคลิปเด็ดให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งครับ ขอบคุณพี่น้องเขาครับ สวัสดีครับ